สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนภาษาเกาหลีบทที่ 3 กันค่ะ บทที่ 3 นะคะมีชื่อว่าภาษาเกาหลีในห้องเรียน เราไปเรียนกันเลยค่ะ บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือบทที่ 3 ค่ะ ภาษาเกาหลีในห้องเรียนนะคะ เราไปดูคำศัพท์ในห้องเรียนกันนะคะว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างค่ะ
3과 교실 한국어. 선생님,
학생,
반 친구,
칠판,
책상,
의자,
책,
공책,
연필,
볼펜,
지우개,
필통,
시계,
달력,
창문.
문.
ต่อไปนี้นะคะจะเป็นประโยคคำสั่งที่เราได้ฟังบ่อยๆในห้องเรียนนะคะ เราลองไปฟังกันเลยค่ะ
책을 펴세요. 책을 덮으세요. 보세요. 들으세요. 따라하세요. 읽으세요. 쓰세요. 이야기하세요. 대답하세요. 알겠어요?
네, 알겠습니다.
아니요, 모르겠습니다.
질문 있어요?
네, 질문 있습니다.
아니요, 질문 없습니다.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนภาษาเกาหลีในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ